อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะ กรีดยางนะครับ กับมีด เก้าเก้าหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับว่ามัน จะมีความ คล่องตัวความคม มากน้อยแค่ไหนนะครับ เทียบกับ มีด เก้าเก้าสองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นดังเดิมนะครับ เมื่อวานก็รีวิวเปรียบเทียบ ให้ดูนะครับถึงความแตกต่างกันนะครับ รอยกรีดนะครับ จะเป็นรอยของ มีดเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ไอ้เก้าเก้าสองนะครับรองหกสิบห้าวันนี้จะลองกรีดด้วย มีดเก้าเก้าหนึ่งอ่าเก้าเก้าหนึ่งนะครับร่องหกสิบห้าองศาเหมือนกันนะครับ เรามาดูความคล่องตัวนะครับ มันจะคล่องตัวและกรีดเข้ากันดีหรือเปล่านะครับ นะครับ หน้าต่ำ หน้าที่มันโค้งก็ ไม่มีปัญหานะครับ จะมีปัญหาก็บางต้นที่มัน ต่ำจนมันติดดินแล้วนะครับ กรีดมือเดียวให้ดูนะครับ มันจะคล่องตัวหรือเปล่านะ ยางจะกรีดยากหน่อยนะครับ ยางหยุดหลายวันฝนตกนะครับ หน้าดำหมด ดูน้ำยางที่ไหลนะครับ ใครที่ กรีดยางไม่ออกนะครับ ผม แนะนำเลยให้ใช้มีดเก้าเก้ารุ่นดังเดิมนะครับ กรีดไม่ถึง เนื้อเยื่อไม่ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ น้ำยางจะไม่ค่อยออก มีดเก้าเก้านะครับ จะกรีด ได้ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ ทั้งสอง รุ่นเลยนะครับ มันจะเป็นเก้าเก้าหนึ่งจะเป็นมีดเบอร์หนึ่งนะครับเก้าเก้าสองจะเป็นมีดเบอร์สองมีดเบอร์สองจะเหมาะกับยางอ่อนยางเปิดหน้าใหม่นะครับ เปิด เพิ่งเปิดกรีด ส่วน มันเหมาะกับยางที่เปลือกบางนะครับ เก้าเก้าสอง เก้าเก้าหนึ่งจะ กรีดยางที่ อายุนะครับ ยางเปิดกรีดหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สอง ก็เปิดหน้ามาทางขวามือนะครับ กรีดมาบางๆแต่ซอยให้มัน เปลือกมันซ้อนกันนะครับซ้อนกัน น้ำยางมันจะได้ออก เพิ่มขึ้นนะครับ ฝนแล้งหลายวันแล้วนะครับผมยังเปิดกรีดหน้ายางยังไม่หมดนะครับ ก็ยังว่านะครับทำงานคนเดียวมัน เหนื่อยนะครับ ดูแลสวนทุเรียนบ้างกรีดยางบ้างนะครับ บางวันก็ไม่ทันนะครับ จะต้อง ตัดหญ้าอีกนะครับ หญ้าในสวนนะครับไปถ่ายทางด้านหลังก็ได้นะครับ จะได้มองเห็นนะครับบอกน้องด้านะครับเป็นตากล้อง ผม มันจะ หลีกยากหน่อยนะครับมีดที่เพิ่งมา มีดที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ แต่ต้อง ถามว่ามันหลีกได้ไหมมันก็หลีกได้นะครับ ถ้าเดือยมันสั้น เดือยไม่ยาว เนี่ยก็ เวลาถึงที่ปุ่มเราก็ ค่อยๆซอยนะครับ นี่มาดู ยางหกศูนย์ศูนย์ยอดดำนะครับ ผมนี่ตั้ง นานจังลิงนานจัง ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันชัดๆนะครับ ถ้าเก้าเก้าไอหกร้อยยอดดำทำเป็นของแท้นะครับมันจะออก แต่อายุยางที่จะเปิดกรีดได้มันต้องสิบปีขึ้นไปนะครับ ยางที่ เปิดกรีดในอายุเจ็ดปีต้องเป็นพันหกศูนย์ศูนย์นะครับ ธรรมดา และอีก หลายๆพันที่ก็ออกมาใหม่นะครับ ยิงหน้าสูงๆนะครับตัวนี้จะกรีดง่ายนะครับมันไม่เหมือนกับมีด อื่นทั่วไปนะครับมีดเก้าเก้า มันมีความคล่องตัวมันมีความ เรียวนะครับ มีด ถึงจะเป็นคองูเห่านะครับแต่คอมันไม่ใหญ่นะครับคอมันไม่ไม่บานจนเกินไปนะครับ แล้วการ ตีก็ มันเรียวนะครับตรงนี้นะครับ มันทำให้เวลาเรากรีดเรามองเห็นหน้ายางนะครับ รอยกรีดที่เราจะกรีดได้ชัด แล้ว ช่วง ต่อตรงนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับเหล็ก ด้ามก็พอดีมือนะครับไม่ เล็กไม่ใหญ่นะครับขนาดด้ามความใหญ่ของด้ามก็เท่ากันกับ ตัวเบอร์สองนะครับเก้าเก้าสอง ถ้าใครจะกรีด ถ้าจะให้ดีนะครับ หน้าอย่างนี้นะครับอายุยาง เปิดกรีด หน้าที่ สามนะครับ เราควรใช้มีดร่องเจ็ดสิบนะครับ สำหรับหน้าสูงอย่างนี้นะครับต้นยางโตๆนะครับเปลือกหนา เพราะว่าเราเปลือกหนาเราก็ต้องเพิ่ม ความเอียงนะครับความเอียงของ มีดของความเอียงของหูมีดให้มันเอียงลงมาอีกนะครับ ให้ลดความเอียงของหูมีดลงมาอีกนะครับ สิบห้าองศามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเจ็ดสิบมันก็จะ ลงมาอีกนิดนะครับ มันจะไม่เอียงเยอะ ความคล่องตัวนะครับสำหรับตัวนี้ก็ สำหรับผมนะครับก็ผมก็คิดโอเคแล้วนะครับ นะครับสำหรับหน้าสูงนะครับ ถ้าจะให้ดี เรากรีดเราไม่ต้องเอียงมีดเลยนะครับ หน้าสูงก็ใช้ร่องเจ็ดสิบนะครับ จะดีนะครับ ทีนี้ผมจะซอยเร็วๆนะครับให้ดูว่ามันซอย เหมือนได้เร็วเหมือนกับ เก้าเก้าสองหรือเปล่านะครับ ครับถ้าเราซอยเร็วแล้วเราซอยติดติดกันอย่างนี้ครับให้เปลือกมันซ้อนกัน น้ำยางจะไหลดีนะครับไหลดีไหลเร็ว ต้องขึ้นหน้าใหม่แล้วนะครับต้นนี้ ถึงรากแล้วนะครับ ก็เปิดหน้าตั้งไว้นะครับ ที่มือใหม่หลายๆท่านนะครับถามเข้ามานะครับว่า เปิดกรีดหน้าถัดไปนะครับเมื่อเมื่อหมดหน้าหนึ่งแล้วนะครับ เราก็เปิดมาทางด้านซ้ายนะครับอย่าเดินเปิดเดินหน้านะครับก็เปิดหน้าซ้ายเหมือนเดิม เพราะมีดเขาทำมาให้กรีด หน้าซ้ายนะครับหน้าซ้ายมือ ยางก็จะต้นสูงหน่อยนะครับ มาให้น้องด้ามาถ่ายฝั่งนี้ดีกว่านะครับ ท่านชมจะได้เห็นได้ชัดนะครับ นะครับมือเดียวนะครับมือเดียว เราควรที่จะเปิดหน้ารอไว้ก่อนนะครับอย่าให้อย่ากรีดให้ถึงน้ำยาง อย่ากรีดให้ถึงเนื้อเยื่อเจริญนะครับ วันแรกที่มาเปิดกรีด เรากรีดให้เปลือก เป็น รอยกรีดอย่างนี้ก็พอนะครับไม่ต้องให้ มีน้ำยางออกมา วันที่สองเราก็ มากรีดซ้ำกดมีดลงไป นะครับจน ครบสามวันนะครับ ยางมันจะเปลือกยางมันจะปรับสภาพนะครับ ปรับตัวมันให้ ยางมันจะไม่เสียหายนะครับเปลือกยางมันจะ เวลาเรา ฝนตก ขึ้นมาหน้ายางจะไม่ช้ำ เวลาโดนแดดหน้ายางก็จะไม่ยุบนะครับ บางคนเปิด หน้ายาง รอยกรีดหนาเกินนะครับ ถ้าเปิดกรีดอย่างนั้นน้ำยางก็ออกไม่ค่อยดีนะครับ แรกๆก็จะออกดีนานไปก็ น้ำจะแห้ง มันจะยุบ ตัวนี้ก็จะเลื่อนได้แล้วนะครับ นะครับก็ มาเปิดหน้ารอยอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่เป็นหน้าที่สามแล้วนะครับ เวลาชักเส้นก็ชักมาให้เป็นแค่รอยเส้นก็พอนะครับ เพื่อเวลาเรากรีด เวลาเราจิกหน้ายางมันจะไม่ล้ำหน้าไปนะครับ หน้าแรกหน้าแรกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่หน้าแรกก็ความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เปิดปีแรกต้นนี้นะครับ นี่มาเปิดกรีดหน้าที่สามนะครับ หน้านี้ที่สามประมาณนะครับ หนึ่งเมตร สองเมตรประมาณสองเมตร สองเมตรสามสิบ สองเมตรสามสิบเซนติเมตรเดี๋ยวต้อง ลองวัดดูนะครับให้มันพอดีกัน เดี๋ยวหน้าไม่เท่ากัน เปิดสามหน้าจะได้น้ำยางเยอะกว่านะครับ อายุยางเปิดกรีดสี่หน้ากับสามหน้า มันอยู่ที่การกรีดของเรามากกว่านะครับ ถ้าเรากรีดไม่บาดเราก็ยืดอายุ การกรีด ยาง เนี่ยหน้ามีดถ้ามันยาวมันเบอร์หนึ่งมีดถ้าเป็นมีดเบอร์หนึ่งนะครับ เรามาเปิดหน้าสูง อย่างนี้สบายนะครับ จะต่อด้าม ก็ได้นะครับ เราควรที่จะ กรีดอย่างนี้ก็พอนะครับไม่ต้องให้มันถึงน้ำยางไม่ต้องให้มีน้ำยางออกมา และพรุ่งนี้เราค่อยมากรีดซ้ำลงไปอีกนะครับ ก่อนที่เราจะให้ ก่อนที่เราจะเลื่อนขึ้นไปกรีด จากหน้าล่างนะครับ เราก็ ให้ยางมันเปลือกยางมันปรับสภาพ ยางถ้า มันไม่เคยนะครับนี่หน้าโค้งนะครับ ซอยให้ได้อย่างนี้ เดือยนะครับ ก็มี เอฟ ซี ถามมานะครับเดือย ควรดูยังไงนะครับเดือยสั้นเดือยยาวก็มือใหม่นะครับ ก็ดูนะครับเดือยสั้นมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเดือยยาวมันจะยาวกว่านี้อีกนะครับก็ไปเปรียบเทียบดู กับมีดของท่านนะครับ เวลาหันมาหาตัวเองก็ มีดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เดือยนะครับ นี่เดือยสั้นนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ เพื่อไม่ให้มัน บาดหน้ายางกินหน้ายางก็จะ ให้มัน เป็นอย่างนี้นะครับ ต้องสุ่ม คมให้เข้าทางด้านในนะครับมันจะได้ไม่กินหน้ายางนะครับ ก็ พยายามที่จะอธิบายนะครับให้ ท่านผู้ชมนะครับเข้าใจ ให้มากขึ้นนะครับ เวลาดูคลิปเราก็ต้อง ดูเหมือนเราต้องตั้งใจดูเหมือนกับดูละครนะครับ หญ้าที่มันขึ้น ข้างๆหน้ายางก็ถอนออกบ้างนะครับ มันจะได้ไม่เกะกีดเกะกะนะครับ ถ้าเป็นหน้าต่ำนะครับ เออนะครับก็ หน้ามัน ต่ำเยอะนะครับก็ ไม่ ยังไม่ค้ำนะครับ ด้ามปลายด้ามนะครับยังไม่ค้ำ ดิน เปลือกยางมัน ดำนะครับน้ำเข้า วันนี้หยุดหลายวันก็มากรีดให้เปลือกหนานิดนึง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาผมตอบคอมเมนต์ก็จะถ้ากดกระดิ่งไว้นะครับผมตอบคอมเมนต์นะครับ ท่านก็จะทราบนะครับว่าผมได้ตอบคอมเมนต์ท่านแล้วนะครับ แล้วนะครับมีเก้าเก้าสองนะครับ เก้าเก้าเก้าหนึ่งนะครับขออภัยเก้าเก้าหนึ่งก็สั่งซื้อไปได้ทาง Facebook นะครับเพจอุดมทองนะครับมีดกรีดยาง แล้วก็เบอร์โทรก็ โทรไปได้นะครับแต่ก็ บางครั้งอาจจะ แม่ค้าอาจจะรับช้าหน่อยนะครับทางเบอร์โทรเพราะว่า ก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยนะครับแพ็คของด้วยก็ จะช้าหน่อยนะครับ แต่ถ้าทักแชทไปนะครับทาง Facebook ก็จะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อมีข้อความเข้ามาเขาก็จะ ยังไงเขาก็ตอบกลับอยู่แล้วนะครับ ก็ รายละเอียดผมจะ คอมเมนต์นะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ชื่อเพจนะครับของมีดกรีดยางนะครับ ที่จันแต่สั่งซื้อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ